สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวกศิมาภรณ์ นิพขันธ์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อจูน อายุ สิบแปด ปี เป็นคนจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ มีความประสงค์ที่จะเข้าร่วมโครงการสื่อศิลป์ดินน้ำป่าปีที่ สอง ตอนแม่น้ำโขงสายน้ำแห่งชีวิตเป็นอย่างมากนะคะ เพราะว่าเป็นโครงการที่เปิดโอกาสให้เยาวชนที่มีความสามารถในด้านการสร้างสื่อต่างๆ ได้สร้างสรรค์ออกมาอย่างเต็มที่นะคะ โดยเฉพาะงานเขียนสารคดีซึ่งเป็นงานเขียนที่ดิฉันชอบและถนัดมากที่สุด จึงอยากจะถ่ายทอดเรื่องราวของแม่น้ำโขงออกมาในมุมมองที่ว่าแม่น้ำโขงในปัจจุบันนี้นะคะ มีทั้งความเชื่อความศรัทธาของคนลุ่มแม่น้ำโขง วิถีชีวิตที่อยู่กับคนลุ่มแม่น้ำโขงมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษนะคะ ดังที่จะเห็นได้จากบริเวณผาแต้มนะคะ ที่จังหวัดอุบลราชธานีที่จะมีภาพเกี่ยวเขียนสีเกี่ยวกับวิถีชีวิตการเป็นอยู่นะคะ ของคนสมัย สามพัน ปีที่แล้วนะคะ และในปัจจุบันนี้นะคะก็ยังเห็นภาพดังเช่นอดีตอยู่ แต่ว่าภาพเหล่านั้นนะคะกำลังจะกลายเป็นเพียงอดีต เพราะว่าที่บริเวณต้นน้ำนะคะ ได้มีการสร้างเขื่อนกั้นน้ำกั้นแม่น้ำโขงเอาไว้นะคะ ส่วนปัญหานั้นก็จะมาตกอยู่ที่ทางหลังเขื่อนหรือว่าบริเวณทางปลายน้ำนะคะ ก็รวมไปถึงประเทศไทยนะคะ ถ้าประเทศไทยพื้นที่ส่วนใหญ่นะคะ ก็จะอยู่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ซึ่งมีพรมแดนติดกับประเทศลาว ถ้ามีปัญหาอะไรนะคะ ประเทศไทยน่าจะได้รับผลกระทบมาก พอสมควรนะคะ ก็ปัญหานั้นนะคะ ไม่เพียงแต่ส่งผลเฉพาะคนลุ่มแม่น้ำโขงเท่านั้นนะคะ อาจส่งผลไปถึงผู้คนที่อยู่ในประเทศไทยได้นะคะ ค่ะ ก็อยากจะขอฝากเนื้อฝากตัวกับท่านคณะกรรมการนะคะ เพราะว่าดิฉันนะคะ อยากจะเข้าร่วมโครงการนี้เป็นอย่างมากนะคะ อยากมีส่วนร่วมในโครงการนี้ เพราะว่าเป็นโครงการที่ดีนะคะ ดิฉันก็อยากจะถ่ายทอดปัญหาเกี่ยวกับปัญหาของแม่น้ำโขงนะคะ ที่ปัญหาเหล่านั้นกำลังคืบคลานมาหาประเทศไทยเราอย่างต่อเนื่องนะคะ ก็อยากจะขอฝากเนื้อฝากตัวไว้ณที่นี้ขอบคุณค่ะ